เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเอง ในวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับสาวสวยเหมือนเดิมดิฉันชื่อสาวสวยนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ <laughs> หัวจะปวดให้ตายเลยและในวันนี้นะครับผมจะมาพาทุกคนนะครับไปหาแฟชั่นสวยๆใส่กันฟรีๆเลยโอ้โหมีการโพสท่ากันเกิดขึ้นแหม่แค่ผิบตาเนื่องจากบางคนนะเข้ามาเล่นเกมแล้วแบบโอ้โหพี่ผมอยากได้ชุดสวยๆอะครับอยากจะมีแบบว่าแต่งรอแต่งสวยแบบ smart เนียบเฉียบปิ๊งไอเดี๋ยวมันคุ้นๆนะคำนี้ <laughs> แล้วผมก็จะพาไปดูนะครับวิธีทำกิจกรรมนี้นั่นเองนะฮะเพื่อที่เราจะได้ชุดสวยๆแบบโพสท่าอย่างนี้ยังไงล่ะ <laughs> จะสวยไหมคะ <laughs> อะไรวะเนี่ยซึ่งกิจกรรมมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับโอ้โหดูสดใสเสื้อฟ้า เขาเรียกว่าสีแสบตากันเลยทีเดียวเชียวแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะบางคนก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยพี่กิจกรรมมันอยู่ตรงไหนครับผมเข้าไปแล้วผมหาไม่เจอผมกดดูดวงอีเวนต์แล้วมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรขึ้นมาเลยมันอยู่ตรงไหนครับพี่ตัวกิจกรรมนะครับมันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนฮะเลื่อนมาเจอไหมฮะนี่ครับ Photo Trip นั่นเองกดเข้าไปเมื่อมาหน้านี้แล้วโอ้โห มันต้องไปที่ไหนกันครับเนี่ยมันทำยังไงนี่ฮะเราต้องไปถ่ายรูปนะครับตามวิวที่เขาบอกมานะฮะเราต้องไปหานะว่าไปอยู่ที่ไหนใน map นะฮะซึ่งมันก็จะมีหลายด่านอยู่พอสมควรเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปนั่งรถเล่นกันนะฮะเราไปถ่ายรูปกันดีกว่านะฮะเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ชุดตามรูปนี้เลยนะ ปากคุณผู้ชมนั่งหลังรถผมมาเลยขึ้นมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดถ่ายรูปต่างๆนั่นเองนะฮะที่เราจะไปถ่ายก็มีซุ้มประตูนะครับแล้วก็เหมือนจะเป็นหอคอยหรือเปล่าหรือเรียกว่าอะไรนะฮะอนุสาวรีย์เนี่ยวงเวียนใหญ่นั่นเองนี่ครับเรากดที่ checkpoint ได้เลยนะฮะแต่บางจุดเนี่ยอาจจะไม่มีใน checkpoint นะเราต้องไปหาเองอันดับแรกเรามาทำง่ายๆก่อนเลยนี่ครับจุดนี้ checkpoint เรากดไปเลยเราก็ไปตาม checkpoint นั่นเอง เรามาเจอจุดตรงนี้เรียบร้อยครับนี่ฮะเราก็เล็งได้เลยหรือว่าเราจะถ่ายรูปหรือเอาคนมายืนนอกรถก็ได้นั่งสวยๆเป็นไงนี่ยืนสวยๆตรงนี้เลยละกันโอ้โห ทำไมมันขาวขนาดนี้ <laughs> ไม่ใช่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็กดถ่ายได้เลย เท่านี้ก็เรียบร้อยครับขึ้นมาแบบนี้ถือว่าเราถ่ายตรงจุดนั่นเองฮะตอนนี้เราไปดูอีกที่หนึ่งตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับเราก็ไปดูอีกที่หนึ่งนะฮะก็จะเป็นเหมือนพระราชวังประตูพระราชวังนะครับอีกที่หนึ่งก็จะเป็นโซนนี้นั่นเองนะครับน่าจะใกล้เส้นชัยหรือเปล่านะแต่เหมือนว่ามันจะมีอยู่ใน checkpoint นี่ครับมีอยู่ใน checkpoint เราก็ไปเลยฮะมาถึงแล้วฮะฮะพอดีเลยอันนี้มันจะง่ายนิดนึงนะครับเราก็กดถ่ายรูปไปปกตินั่นเองอ่ะเล็งถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นว่าสำเร็จปุ๊บเรียบร้อยครับผมตอนนี้เรามาดูที่ต่อไปนะครับที่ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนวงเวียนใหญ่อันนี้น่าจะใกล้เส้นชัยละฮะส่วนนี้เป็นทางขึ้นนะมันน่าจะอยู่แถวๆแล้วผมขออนุญาตขับไปใกล้ๆก่อนแล้วกันนะฮะมันน่าจะอยู่ใกล้แถวๆด่านจบนะครับจุดเมื่อกี้นะครับที่เป็นเหมือนสะพานทางขึ้นนะครับเวลาเราเกิดมาตรงนี้ฮะมันจะไปทางหน้าถูกไหมแต่ว่าเราต้องวนมาข้างหลังนะครับนี่อยู่ข้างหลังใกล้ๆนี่เลยไม่งั้นอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะบางคนต้องไปเริ่มวนตั้งแต่ต้น <laughs> เอาเรามากดถ่ายได้เลยแล้วกันนะฮะปราบเข้าให้น่าจะเสร็จนะเรียบร้อยนะไม่จำเป็นต้องไปถ่ายด้านหน้านะครับเราถ่ายด้านหลังก็ได้แบบบางคนไม่รู้ไงโหต้องวนกลับไปถ่ายวิ่งไกลเลยนะถ่ายได้นะตรงนี้ถ่ายได้ฮะสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะฮะมันเป็นวงเวียนผมว่าน่าจะอยู่แถวๆด้านบนนี้นะครับจุดเริ่มต้นนะฮะใกล้ๆกับจุดเริ่มต้นนั่นเองผมว่าน่าจะใช่ นี่ฮะอยู่ข้างหน้านี้ครับเรามาถึงแล้วฮะอยู่ข้างหน้านี้ไหนวะ <laughs> ไหนวะ <laughs> มันต้องอยู่แถวนี้สินี่ไงเจอแล้ว <laughs> เกือบแล้วไม่ล่ะเบกอนเบกอน ยังดีนะมันอยู่ใกล้ๆกัน <laughs> กด stop นะครับเล็งดีๆเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าถ่ายคู่กับ LPG ผมก็ได้ <laughs> ถ่ายไปเลย เรียบร้อยไม่มีความสวยหาเลยเลย <laughs> ตอนนี้เราก็เสร็จไปแล้วครับด่านแรกนะจ๊ะด่านที่2นะครับที่เราต้องไปถ่ายก็คือกำแพงนะฮะมีหิน แล้วก็มีเหมือนเป็นปราสาทนะครับเหมือนเป็นโรงแรมนะฮะ hotel ตอนนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนด้วยความง่ายๆนะฮะนี่ฮะตรงไหนวะตรงนี้เนี่ยมี1จุดแล้วเนี่ยผมว่าโขดหินเนี่ยจะอยู่ในบริเวณนี้นะครับเรากดไปตรงนี้ก่อนเลยนะเรามาถึงแล้วนะครับนั่นไงโขดหินอยู่ข้างหลังนั่นเองนะฮะเราก็กดทำการหมุนมาข้างหลังนะฮะแล้วกดถ่ายได้เลยนะไม่ต้องขับรถไปไกลกดแชะเรียบร้อยขึ้นไหม ขึ้นสวยอีกที่หนึ่งที่เราจะไปนั่นก็คือโรงแรมนะครับโรงแรมน่าจะอยู่ตรงจุดนี้ไปโรงแรมก่อนเลย let's go นี่ครับโรงแรม <laughs> หาได้ไม่ยากเลยมัน easy เหลือเกินใช่ไหมล่ะครับแน่นอนแต่จะมีบางจุดที่หากันไม่เจอบ่อยอยู่นะอีกที่หนึ่งผมว่ามันต้องอยู่ตรงนี้นะครับเราไปดูกันบริเวณนี้นั่นเองนะก็จะเป็นเหมือนศาลเจ้านะแล้วก็มีกำแพงขาว ศาลเจ้าน่าจะอยู่แถวนี่ไงฮะศาลเจ้าโอ้โหเจอง่ายมากครับถ่ายรูปเลยแชร์เข้าให้ฮะเราเหลืออีกรูปหนึ่งแล้วครับกับด่านนี้ซึ่งจุดนี้นะครับเป็นกำแพงสีขาวนะครับจะอยู่ใกล้กับที่เราออกสตาร์ตตัวเลย ก็คือไม่ต้องไปไหนไกลครับเรากลับมาที่เจ้าตรงนี้ได้เลยฮะเรามาที่ checkpoint นะครับเรามากดเจ้าตัวนี้นะครับสมมติคุณไปไหนไกลแล้วนะฮะเราวัดกลับมาเราเจอแท่นหินใช่ไหมฮะเราก็ขับกลับที่เดิมครับไปที่จุดสตาร์ตตัวนั่นเอง dash ไปเลยปึ๊บปั๊บ ฮะน่าจะเจอแล้วข้างหน้าเลี้ยวขวาเจอเลยครับนี่ฮะใกล้ๆครับเดี๋ยวมันมีพายุอยู่แถวนี้ด้วยเหรอเนี่ยเบรกก่อนพี่เลยแล้วเดินหน้านิดนึงเดินหน้านิดนึงจอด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  ฟึบฟับเจอครับกำแพงขาวตามรูปโป๊ะเชะมาถ่ายรูปกันดีกว่านะฮะ ปาบเข้าให้สวยงามแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับกับด่านที่2ด่านที่3ครับอันนี้จะยากนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าเป็นทะเลทรายนะอาจจะมองยากอันนี้มันมองง่ายอยู่แล้วมันเป็นภูเขาลูกใหญ่เลยนะฮะแล้วก็ต้นไม้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันเหมือนว่าเราจะสอยมันทุกครั้งที่เราได้เล่นด่านนี้เลยนะฮะ <laughs> จะมีอันนึงที่แบบว่าหายากนิดนึงก็คือป้ายโฆษณานะครับกับอันนี้นะซึ่งมันคล้ายๆกันมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนั่นเองป่ะ let's go มาฮะเราก็ออกตัวไปเลยครับตรงนี้นะฮะนี่ฮะป้ายโฆษณาง่ายๆเลยใกล้ๆเดินหน้ามาไม่กี่ก้าวนะครับเบรกถ่ายรูปได้เลย Easy นี่เจอแล้วฮะโป๊ะเชะหนึ่งรูปสบายๆไป คราวนี้เราจะไปที่ต่อไปนะครับที่ต่อไปมันจะเป็นภูเขาลูกใหญ่ๆเนาะนี่มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละมาเลยฮะเราขับมาเลยมาจอดตรงนี้ปุ๊บเรามาดูลูกใหญ่ๆอยู่ไหนวะเหมือนจะไม่มีเลยนะตรงนี้แต่ที่รู้ไอ้ต้นไม้นั่นน่ะใช่แน่นอนโอเคเดี๋ยวเราถ่ายคู่ต้นไม้ก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามันอยู่ใน quest ด้วยแล้วกันต้นนี้แหละด้านซ้ายมือครับเราวับมาเราเจอเลยน่าจะใช่เรียบร้อยฮะอีกที่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเจ้าหินก้อนใหญ่นะครับที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมไปถ่ายรูปนะฮะเจ้าป้ายโฆษณานะฮะมันเกิดอาการอะไรไม่รู้ผมถ่ายแค่รูปนั้นรูปเดียวอ่ะมันทำให้ quest ตรงนี้เสร็จไปด้วยเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ซึ่งถ้าผมกดถ่ายตอนนี้นะฮะมันก็ไม่ขึ้นว่าสำเร็จแล้วนะเพราะว่ามันสำเร็จไปนานแล้วนะฮะตั้งแต่แรกเลยซึ่งภูเขาก้อนนี้ลูกนี้นั้นใกล้กับอะไรนะครับนี่ผมจะให้ดูมันใกล้กับ เขาเรียกอะไรพายุทะเลทรายนั่นเองนะครับพอเมื่อเจอพายุทะเลทรายแล้วเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกันเลยเห็นไหมนี่แหละเจ้าหินก้อนนี้ เราสามารถกดถ่ายไปได้เลยนั่นเองนะจ๊ะตอนนี้เราเหลือเจ้าหินตรงนี้นะครับนี่น่าจะเป็นหินตั้งสง่านะน่าจะมีทางโค้งปุ๊บเราเจอนะฮะน่าจะเป็นจุดใกล้จบนะฮะเป็นจุดใกล้จบนั่นเองน่าจะเป็นจุดสุดท้ายนะก่อนที่จะเข้าเส้นชัยนี่ฮะเราก็ไปเลยครับง่ายๆ easy easy ป่ะมาเรามาถึงแล้วถ่ายรูปได้เลย <laughs> ไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้แล้วนะฮะจริงๆก็ไม่ต้องขับรถไปไหนไกลนะฮะแต่บางจุดคือหากันไม่เจอนะฮะมาดูตามคลิปนี้นะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งขับหานะฮะพอมาถึงก็ถ่ายรูปเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรก็แชะเข้าไปหนึ่งทีฉันสวยไหมคะทุกคน <laughs> ด่านต่อไปนะครับเป็นอาร์กติกนะครับด่านนี้ต้องใช้รูปอะไรบ้างมีสิงโตน้ำแข็งนะครับมีกระเช้านะฮะแล้วก็มีป้ายบิลบอร์ดนะครับสีแดงโอเคแล้วก็จะหินมีคนหลายๆคนบอกว่าด่านน้ำแข็งนั้นหายากมากมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันฮะไป let's go พอมาถึงนะครับเรามีอยู่แล้วนะฮะเจ้า2อย่างที่เราต้องถ่ายนะครับนี่เจ้าป้ายบิลบอร์ดแดงนะครับกับเจ้าสิงโตนะฮะซึ่งอีกอันนึงเรารู้แล้วล่ะมันเป็นกระเช้าอ่ะมันอยู่ใกล้ๆทางจบแน่นอนอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปหาเจ้าสิงโตก่อนเลยละกันนะพอเราวับมาถึงแล้วนะฮะทุกคนจะแบบว่าเอ้ยทำไมเราถ่ายเจ้าสิงโตตามรูปไม่ติดนะครับซึ่งว่าเจ้าสิงโตที่มันจะต้องถ่ายเนี่ยมันไม่ใช่ตัวนี้ครับ มันจะอยู่แถวๆโซนนี้ฮะทุกคนเวลาเรา warp ไปตรงนู้นนะฮะมันจะไม่ใช่ไอตัวนั้นนั่นเองนี่มันต้องถ่ายตัวนี้ <laughs> แล้วต้องย้อนกลับมานิดนึงนะครับแล้วกดถ่ายรูปนะฮะนี่เจ้าตัวพวกนี้เลยให้มันป้ายบิลบอร์ดขึ้นไปอยู่ข้างบนตรงนี้นะฮะแล้วกดถ่ายได้เลยนะครับปาบเขาให้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะฮะ easy เพราะว่าบางคนนะครับไปแบบ warp ไปถึงตรงนู้นแล้วไปถ่ายไอ้เจ้าตัวนู้นเจ้าตัวนี้คือมันไม่ได้ติดตรงนี้ไงไม่ติดไอ้เจ้า2ตัวนี้เพราะว่าเนี่ยเพราะว่าตัวต้นแบบคือมันต้องติดไอ้เจ้า2ตัวนี้ถูกไหมครับแต่ไปถ่ายไอ้เจ้าตัวนู้นน่ะมันไม่ติดไอ้2ตัวนี้มันก็เลยไม่ได้ยังไงฮะต้องย้อนกลับมาดูตรงนี้นะย้อนกลับมานิดนึงตอนนี้ที่ต่อไปนะครับจะเป็นป้ายบิลบอร์ดแดงนี่ครับตัวนี้ครับก็คือ warp มาตรงจุดได้เลย เราก็มากดถ่ายได้เลยครับ easy เลยนี่ฮะอยู่ตรงนี้ไม่รู้ถ่ายได้เปล่านู่นเจอแล้วอยู่นู่นนะฮะพอเรา warp มาแล้วนะครับป้ายบิลบอร์ดแดงอันแรกนี้จะไม่ใช่นะครับเราต้องไปป้ายบิลบอร์ดแดงข้างหน้านี้นะฮะซึ่งกระเช้าก็อยู่ตรงนี้นะเราก็มาถ่ายกระเช้าตรงนี้ก็ได้นะฮะอ่ะโอเคแล้วเจ้าตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเบรกก่อนเบรกก่อนพี่เลย <laughs> โอเคถ่ายตรงนี้เลยกดป้าบเข้าให้แน่นอนผ่านฉลุยอ่าฮะเอาจริงๆคุณผู้ชมจะแวะถ่ายกระเช้าตรงนู้นก่อนก็ได้แต่ผมเลยมานะครับนี่เราวนกลับไปกระเช้าก่อนแล้วกันนะ <laughs> นี่ฮะเจ้ากระเช้าพวกนี้นะครับเอาจริงๆเราก็ถ่ายได้เลยนะครับถ่ายนี้เสร็จปุ๊บเราค่อยไปป้ายบิลบอร์ดแดงอันที่2นะครับ ที่สุดท้ายที่เราต้องไปนะครับคือเจ้าโซนนี้นะฮะไปได้เลย ฮะเราขับรถบิ่งตุงมันบิ่งตุง <laughs> บิ่งตุงคืออะไรวะเบิ่งตรงมาตรงนี้ได้เลยนะฮะตรงนี้ฮะหินที่เราต้องไปถ่ายรูปป่ะ ใกล้ๆใกล้ๆฮะไม่ไกลมากเอาจริงจะถอดถ่ายรูปตอนนั้นเลยก็ได้เบรกก่อนพี่เบรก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 เลย <laughs> จอดถ่ายรูปตรงนี้เลย นี่ฮะเสาหินตรงนี้นั่นเองนะครับใกล้ๆกับเส้นชัยที่เราจะเข้านั่นเองแล้วกดถ่ายรูป เรียบร้อยฮะภารกิจเสร็จสิ้นไปรับรางวัลได้เลยนะจ๊ะเราก็มารับนะครับนี่รับกิจกรรมนะครับของรางวัลต่างๆมากมาย กดรับให้หมดนะฮะอย่าลืมรับนะบางคนทำแล้วลืมกดรับเราไปเปลี่ยนให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่านะฮะนี่เป็นชุดเซตนั่นเองกดใส่เลยซึ่งมันเป็นเซตนะถ้าไปเปลี่ยนรองเท้าก็คือเซตนี้ก็จะหลุดนั่นเองนะฮะ <laughs> เปลี่ยนอะไรไม่ค่อยได้เลยแต่มีผมให้ด้วยโอ้โหทรงนี้บอกเลยว่าถูกใจชาวสไตล์สาวหวานหน้าสวยนะฮะเท่านี้ก็เรียบร้อยครับเราก็ได้ชุดมาใส่ได้แบบฟรีๆนะครับแฟชั่นสวยๆนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วถูกใจถูกใจนะฮะก็ฝาก Subscribe และแชร์กันให้ด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับบ๊ายบายจ้า